ถ้าเราทำในงานที่เราถนัด หรือว่าเราชอบที่จะทำเวลาเราทำแล้วเรามีความสุขที่จะทำเขาเรียกสบายใจที่จะทำ เราจะมีความสุขในการทำแล้วเราก็จะทำมันได้เรื่อยๆทำแบบว่า หมกมุ่นทำ เขาเรียกอะไรทำได้เรื่อยๆแบบมีความสุข แล้วก็ยิ่งทำแล้วมันมีรายได้ขึ้นมาก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้เราทำในสิ่งที่เรารักได้นานๆก็คือ สิ่งที่เรารักสามารถสร้างรายได้ให้เราได้เพราะว่าบนชีวิตบนความเป็นจริงคือมันจะต้องกินต้องใช้เนาะมีค่าใช้จ่าย ถ้าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่รักและทำรายได้ให้เราได้เลี้ยงเราได้เป็นอาชีพเราได้เราก็จะทำสิ่งนั้นได้เรื่อยๆนะครับและผมก็ทำงานศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของในอาชีพโดยการใช้ศิลปะเป็นส่วนหนึ่ง ก็เรียกว่าสอดแทรกผสมผสานในหลายๆอย่างในการทำมันก็เลยทำให้ทุกวันเวลาเราไปทำงานเหมือนไม่ได้ไปทำงาน เหมือนเราไปทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ไปทำในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราสนุกสิ่งที่ เรามีความสุขที่จะทำมันก็เลยทำให้งานประจำ ไม่ดูอึดอัดไม่ได้ดูเป็น เรื่องที่จะต้องทำ อาจจะเหนื่อยบ้างบ่นบ้างแต่ไม่เคยหยุดทำ เพราะบางครั้งเราทำงานกับคนเนาะ คนจะเป็นปัญหาที่มากที่สุดในการทำงานเลยนะ แล้วเราก็จะมีบางเรื่องที่เจอแล้วเราไม่ได้ตรงใจเจออะไรอาจจะท้อบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบที่จะทำเราก็จะทำมันไปเรื่อยๆมันเหมือนเวลาคุณเลือกเรียนศิลปะนะคุณเลือกเรียนเพราะคุณชอบที่จะเรียนและคุณอยากจะทำมันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเวลาที่คุณเจอเรื่องเวลาเรียนหนักอาจารย์ส่งการบ้านเยอะนู่นนี่นั่นคุณอาจจะท้อ แต่ถ้าคุณรักมันพอคุณจะไม่หยุดทำมัน การทำแล้วรู้สึกท้อมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะบางครั้งเราเหนื่อยเราเจอปัญหาเราเจออุปสรรคชีวิตเรามันเจอหลายอย่างไง แล้วก็ บางครั้งเรารู้สึกว่ามันจะยากมันอาจจะหมดหนทางแต่มันจะอะไรก็ตามก็ได้ แต่ถ้าเราชอบในสิ่งที่เราทำมันก็จะไม่หยุด บางคนบอกว่าลายไทยมันนู่นนี่ต้องไปอยู่นู่นนี่นั่นแต่ว่าจริงๆลายไทยมีทางออกที่จะทำให้เป็นรายได้ค่อนข้างมาก แค่เรารู้สึกว่าเราจะต้องปรับให้เข้ากับความต้องการของการตลาด เท่านั้นเองอย่างเช่นยุคปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการงานที่เป็นดิจิตอล ที่จะสามารถไปต่อยอดได้เพิ่มได้แล้วเอาไปทำงานได้เพราะฉะนั้นในการศึกษาและการเข้าใจอย่างที่บอกว่าศิลปะเป็นศาสตร์ ที่ มีอิทธิพลโดยตรง ต่อมนุษย์ และลายไทยก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งในการใช้ลายเส้น แล้วลายเส้น เป็นภาพลายเส้น ที่เป็นนามธรรมแต่สามารถสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกได้ นั่นแหละคือสิ่งที่น่าสนใจคุณเคยเห็นไหมล่ะทำไมแค่ลายเส้นถึงทำให้คนรู้สึกว่า ดูมันมีความรู้สึกได้ถ่ายทอดอารมณ์ได้ถ่ายทอดความรู้สึกได้อะไรได้ล่ะ และทุกครั้งที่เราทำงานแล้วนำลายไทยไป ปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นงานสากลออกแบบ product ออกแบบโลโก้หรืออะไรก็ตาม มักจะทำให้งานชิ้นนั้นดูหรูหราดู เรียกว่าอะไรดูพรีเมียมขึ้นมา นึกออกไหมเป็นการยกระดับ ไอ้สิ่งที่ทำอ่ะมันดูแบบว่ามีค่าขึ้นดูหรูหราดู luxury ขึ้นได้เลย อันนี้คือมหัศจรรย์ของลายไทยใช่ไหม เนี่ยอันนี้นกธรรมดา ถ้าว่าจริงๆมันก็อาจจะเป็นนกกระสานกกระยางนกอะไรสักอย่างที่จินตนาการมา ธรรมดาแต่พอเรานำ แม่แบบลายไทย หลักการวาดลายไทยมาใส่ในนก ตัวนี้ นกตัวนี้ดูมีความน่าสนใจขึ้นดูหรูหราขึ้นใช่ไหม เนี่ยคือคุณสมบัติหนึ่งของลายไทย ที่มันแบบว่าว้าวอ่ะ คือไม่ว่าจะไปใส่กับอะไรไม่ว่าจะเป็นงาน ศิลปะวัฒนธรรมอะไรก็ตามถ้านำลายไทยไปประกอบในจุดที่กำลังพอดี มันจะทำให้งานชิ้นนั้นช่วยส่งเสริมงานชิ้นนั้นให้ดูดีและหรูหราได้เลย